ครับ บานมืด นี่ครับเม็ดหลอกงกขาวตุ่มนี่มางามครับสิครับเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ลูกอีสานพาลุยพาพี่น้องขึ้นเขาคือเก่าครับเขาป้าหาเห็ดคือเก่าเหรอครับทางก่อนที่เก็บเป็นกับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ หาเห็ดก่อนครับบัดนี้ ก็มาไม้เก่าไม้เดิมอะครับพี่น้อง โอ้ ขึ้นมามาพอเห็ดละโงกเลยครับเนี่ย บานแล้ว โอ้หลายดอกอยู่ครับมึง ใบไม้ปกอยู่ ดอกแรกแหกหมันครับ ข้างนี้ดอกหนึ่งครับเนี่ย เห็ดหน้าขาวครับ บานหมดครับพี่น้อง ครับ บานหมด ดอกตุ่มๆดอกหนึ่งทั้งบุญครับ ดอกงามเลย นี่ตะขามันครับ โอ้มันนี่หลายตะดอกบานครับ กับบานหมดครับพี่น้อง มาพออีกหมู่หนึ่งครับนี่ บานหมด มื้อนี้มันตะเบเฮ็ดบานครับพี่น้อง นี่ดอกตุ่มๆเลยเนาะ นี่มาพออีกครับเนี่ย สองดอก บานเกือน โอ้มื้อนี้ก็มาแต่เฮ็ดบาน นี่ก็มาพอดอกบานนี่ครับพี่น้อง ถึงตุ่ม ถึงตุ่มทั้งบาน ครับ ดอกตุ่มๆมีอยู่ดอกเดียวครับ นี่หมู โอ้ มันดอกบานครับมื้อนี้ นี่ครับ เห็ดปวกครับเห็ดปวกกำพร้า เห็ดปวก นี่ครับมาพอเห็ดเผึ่งแดงครับกำลังสินั่นนะครับดอกตุ้มๆน้อยๆ โอ้ย ดอกตะขามันครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ยน้อยพด ดอกนี้พ่อเอาได้อยู่ครับเนี่ย ครับเห็ดหนาขาว ครับ เห็ดระโงกขาวแม่งตุ่มนี่ครับเบิ้ง นี่ครับเห็ดระโงกขาวตุ่มนี่มางามครับสิครับเนี่ย โอ้ ตั้งเธอเรืออยู่เป็นแปลนเลยครับเนี่ย สองดอกครับผมดอกหนึ่ง ดอกยางงามเลย อ๋อ เริ่มเสียได้เห็ดตูมแล้วครับบ้านนะ จัดเห็ดดีๆก่อน ครับ เห็ดเผึ่งขากรอบครับเห็ดเผึ่งหวานครับ โอ้ดอกน้อยไหม หลายขนาดครับปกไปก่อน บ่ท่านให้เอาครับเห็ดเผึ่งกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมือหลังมาเก็บครับนะ เห็ดเผึ่งขากรอบนะครับ ทำลายหลักฐานก่อน นี่ก็พ่อเห็ดเผึ่งแดงครับเห็ดเผึ่งหวานครับ เห็ดมันนี่มันออกสีออกบางดอกกับดอกแดงครับเนี่ย อันนี้เห็ดเผึ่งทับนะครับเนี่ย ดอกงามเลยครับเนี่ย ครับอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ตั้งหมุนอีกดอกหนึ่งครับ สามดอกครับมูนี่ ทางนี้มาพออีกครับ โอ้ จอยโอ้ขากระลุดครับพี่น้อง อืม ครับ แต่ดอกงามๆ โอ้มือนี่มันได้แต่เห็นดอกงามๆครับพี่น้อง โอ้มันนี่ก็หมานครับอยู่ครับมา นั่นก็เห็ดเพิงเงินแดงครับ หลายดอกอยู่ ไม่พออีกครับดอกหนึ่งอยู่รอๆกัน โอ้ยอันนี้ แมงกินครับ แมงกินเอาบ่ได้ครับมันเปื่อยแล้ว ดอกตุ่มๆเลยครับแต่ว่าแมงกินเน่าเน่าเห็ดเผิงมันนี่มันหวานเนาะ นี่ครับ เอาดอกนี้ก็ได้ครับเนี่ย ครับ เห็ดเผิงนงยุงครับ โอ้ยหมานอยู่ครับมันเนี่ย ยางอมโคกแล้วครับ อ่ะ มาเบิ่งผลงานกันครับ มื้อนี้ก็หมานอยู่ นี่ครับมื้อนี้เห็ดระโงกหลายตะบานครับแต่ว่าดอกตูมก็มีแน่ เห็ดเผิงกันแดงครับ มีแต่ดอกงามๆครับเนี่ย มื้อนี้ก็หมานอยู่ มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับ ก็พอได้กินครับ เครื่องกระตา เอามาคลิปนี้นี่ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดติดตามและกดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับฝากไปไหนด้วยครับลูกอีสานพาลุยครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ